ส่วนวันนี้หลายพื้นที่ยังคงอากาศหนาวเย็นรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและก็ฝั่งปริมณฑลนะครับ
ค่ะ อืม ใช่
อากาศหนาวเย็นตอนนี้กำลังส่งผลกระทบฮะกับน้องลิ
ค่ะ ฮะ จริงเหรอ
งที่ศาลพระการจังหวัดลพบุรีโอ้โหตอนนี้นะถ้าคุณผู้ชม
อืม โอ้เขาก็คงหนาวอะเนาะ
เห็นภาพนะ
โอ
ต้องบอ้กเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าสงสารมากทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศความหนาวเย็นเยือกกันหน่อยฮะ
โอ้อุ๊ยลิงเยอะนะเนี่ย
นี่แหละครับสภาพอากาศที่หนาวเย็นตอนนี้โอ้ยดูสิก้อดอกกอดคอกันนะฮะจับกลุ่มกันแบบนี้นะครับเพราะว่าในพื้นที่อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ
โอ ยดู กอดเข่ากันโอ้โห
16 องศาเซลเซียสครับบางช่วงนอกจากหนาวเย็นแล้ว
ค่ะ
ยังมีลมอีกน้องเอ๋ยกระโชกแรงเข้ามาเพิ่มความหนาวเหน็บ
โอ้โห โอ้โหดูสิ
ให้กับฝูงลิงแบบนี้นะโอ้ยกอดกันแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็ทั้งฝั่งพระปรางสามยอดก็ดีศาลพระการก็ดีและโรงภาพยนตร์เก่าก็ดีนะครับคือแบ่งแยกกันไงอยู่คนละฝั่งอย่างนี้เนี่ยก็ต่างพากันหลบลมหนาวไม่ออกมาหากินอาหารครับแล้วก็ไม่เล่นซุกซนไม่แกล้งคนไม่แกล้งนักท่องเที่ยว
ดูสิโอ้ เล่นไม่ไหวค่ะพี่ขา
เนี่ยดูดีนี่แอบอยู่ด้านหลังแบบนี้เนี่ยโอ้โหอันนี้รักกันมากเลยนะตัวนั้นเสียสละอันนี้ก็กอดกันแบบนี้นะครับถ้าเราสังเกตนะครับเราจะเห็นฝูงลิงเนี่ยเกาะกลุ่มกอดกันตากแดดรับไออุ่นครับบางตัวฮะมีลูกน้อยก็จะซุกไว้ตรงแนบอกเนี่ยของลิงผู้เป็นแม่
อากาศมันเย็นเหลือเกินค่ะ โอ้ รักกันชั่วคราวก่อน โอ
มาอยู่ในอก้แม่ลูกมานี่มานี่
ลูกเขาก็หนาวอะเนาะตัวเล็กตัวน้อย
โอ้นี่นะฮะเพื่อคลายความหนาวให้กับลูกน้อยนะฮะยิ่งในช่วงค่ำฮะ
อืม
อากาศยิ่งเย็น
โอ้นี่ไง
อุณหภูมิต่ำลงอีกฝูงลิงเนี่ยจะไปอยู่หน้าสปอตไลท์
เออ เอามาใกล้ๆให้อุ่นหน่อยก็ยังดี
เอาความอุ่นของแสงไฟแบบนี้นะครับแล้วที่สำคัญนะช่วงนี้ก็มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยที่จังหวัดลพบุรีก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับนักท่องเที่ยวที่เคยมากราบไหว้ศาลพระการก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยมา
เออ
พอไม่มาปุ๊บก็ไม่ได้ซื้ออาหารมาฝากน้องลิงอ่ะน้องลิงก็ไม่มีอาหารกินช่วงนี้แล้วก็โอ้ได้รับผลกระทบจากอากาศหนาวที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
เงียบเหงาอะเนาะ ค่ะ
มันก็เลยทำให้ตอนเนี่ยฝูงลิงอ่ะมันเชื่อ
โอ้โอ้โอ้ เออ
งผิดสังเกตนะฮะเพราะว่าได้รับผลกระทบจากอากาศหนาวแล้วก็
หนาวอะเนาะ
ขาดแคลนอาหารนั่นเองดูซิดูน้องตัวนี้ดิ้
โอ เขาก็เหมือนคนอะเรายังหนาวเลย
พี่ชายฉันหนาว
จริงอะใครมีโอกาสไปแถวนั้นก็อย่าลืมแวะเอาอาหารให้น้องด้วยละกันเนาะ
โอ้โห ไอ้นี่นะฮะเห็นฮะขนปลิวแบบนี้นะฮะไม่ใช่เราเปิดพัดลมใส่นะ
โอ้โห ลมจริงๆนะเออ
ลมจริงๆนะฮะนี่ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ